แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายที่ถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จแอคเพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เท่านั้น ปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะจ๊ะแอดก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย
กราบสวัสดีทุกคนที่ชอบดูช่องผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีสายพาร์ททุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าวันนี้นะครับจะเป็นการเดาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมนะในหลายๆคลิปที่ผมเคยเดาไปแล้วนะครับผมถ้าหากว่าใครที่ติดตามช่องเนี้ยก็จะรู้กันดีนะครับผมก็จะมีทั้งข้อมูลที่ตรงแล้วก็มั่วบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะผมก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่วันนี้นะฮะเรานะครับจะมาทำการเดากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะว่าถ้าหากว่าภารกิจหรือกิจกรรมบอลโลกเนี่ยนะครับมันจบไปแล้วเนี่ยนะครับภารกิจหรือกิจกรรมอะไรนะครับที่จะมาต่อจากภารกิจบอลโลกนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมบอลโลกเนี่ยนะครับถ้าไม่คลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดอะไรนะฮะก็น่าจะเหลือเวลาอยู่ที่อีกประมาณห้าวันเนาะอีกห้าวันก็จะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและภารกิจหรือกิจกรรมอะไรที่จะเข้ามาต่อจากนี้นั่นเองนะครับผมนะผมก็ได้ไปหารวบรวมหรือว่าข้อมูลนะครับผมที่น่าจะเป็นไปได้นะครับหรือจะไม่มาจริงก็ได้นะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ FIFA Mobile เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าภารกิจหรือกิจกรรมอะไรจะมาต่อจากนี้นั่นเองนะครับผมนะยังไงนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยกันละกันนะครับผมนะสำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะเติมเกม FIFA Mobile นะครับผมก็ฝากด้วยกันละกันนะครับผมสำหรับร้าน Inback นั่นเองนะครับผมก็สำหรับร้าน Inback ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมนะฮะก็พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมสิ่งที่ผมไปเห็นมาครับผมนั่นก็คือนี่ฮะโลโก้นี้เลยนะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยและรู้จักกันดีนะครับกับโลโก้นี้นะฮะก็ ที โอ ที วาย นะครับตามชื่อเลยนะครับผม ที โอ ที วาย ของปีที่แล้วเนาะ ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบสอง นะทุกคนนะครับซึ่งเอารวมๆเวลาแล้วเนี่ยก็ใกล้จะครบหนึ่งปีเต็มทีแล้วนะครับผมนะผมก็คิดว่านะน่าจะมี ที โอ ที วาย เนี่ยนะครับผมมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่า ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะทุกคนนะครับสำหรับโลโก้นี้เลยนะครับที่ผมเห็นมานะครับ แล้วก็นี่ฮะมีตรงนี้ด้วยนะฮะที่เขียนว่า FIFA Mobile นะครับผมนะ Team of the Year นั่นเองนะครับผมนะนี่แล้วก็มีรูปโหลดแบบนี้ด้วยนะครับผมซึ่งภารกิจหรือกิจกรรม ที โอ ที วาย เนี่ยนะครับผมนะก็เป็นอะไรที่สนุกมากถ้าเทียบกับตอน ที โอ ที วาย สอ องพันยี่สิบสอง นะทุกคนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับผมนะแล้วก็การ์ดเนี่ยสวยมากๆนะครับผมนะกับธีมสีน้ำเงินทองนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะฮะซึ่งก็จะยินดีมากนะครับถ้าหากว่าเข้ามานะครับผมแล้วก็ยังมีภาพนักเตะที่หลุดออกมาแวบๆด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นรูปแบบของตัวการ์ดนะครับทุกคนนะฮะแต่ผมคิดว่านะไม่สวยเท่าอันเก่านะครับไม่สวยเท่าปี สองพันยี่สิบสอง นะทุกคนนะครับซึ่งเนี่ยด้านหลังการ์ดหรือว่าเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะฮะเฮ้ยตรงนี้แอบมีเลข สองพันยี่สิบสอง ด้วยว่ะตกลงว่ามันจะมาหรือเปล่าวะเนี่ยแต่ต้องบอกก่อนครับผมนะว่าคลิปนี้เป็นการเดาล้วนๆนะทุกคนนะดูดูไปเพื่อความบันเทิงนะครับผมเพราะว่าทางช่องของเราเนี่ยนะครับก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับผมนะก็มาทำคลิปคาดการณ์นี่แหละนะฮะผมคิดว่าน่าจะ work สุดละนะครับผม โอเคครับสำหรับหน้าตาของนักเตะโดยคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับผมเนาะก็จะเป็นหน้าตาเดิมๆเลยนะครับสำหรับ Team of the Year นะครับผมหรือว่านักเตะดีประจำปีนั่นเองนะครับหรือว่านักเตะแห่งปีนี่ฮะสำหรับกองหน้าเนี่ยก็หน้าเดิมๆเลยนะครับเอ็มบัปเป้นะฮะเลีโอเนลเมสซี่แล้วก็เบนเซม่านะครับผมเบนเซม่านี่มาบ่อยนะครับผม <laughs> สำหรับหน้าตาของกองกองกลางกองหลังนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่ามีทีโบกูตัวด้วยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูนะฮะมีเควินเดอบอยนะครับผมลูก้าโมดิสนะครับบอเวเด้นะครับผมแล้วก็ทางด้านของเอนนงเดสนะครับผมรูเบนดีอาร์ตนะครับฮาคิมมี่รูดิเกอร์นะครับผมแล้วก็ทีโบกูตัวนะฮะ สำหรับหน้าตาของนักเตะเพิ่มเติมนะครับผมนะครับผมแต่ค่าพลังเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบเลยนะทุกคนซึ่งถ้าหากว่าใครที่รู้ว่าการ์ดนี้มาจากไหนหรือว่าเป็นข้อมูลที่มาจากไหนที่หรือว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับถ้าหากว่าใครที่รู้นะครับผมนะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมว่ามีโอกาสที่จะมาไหมหรือว่าข้อมูลนี้มันจริงเท็จแค่ไหนนะครับแล้วกองหลังเนี่ยนะครับก็จะมีเยอะเลยนะครับคูลิบารี่เนาะโทโมรินะครับเทโกซิวานะครับผมนะฮะโอ้ติดมาอีกแล้วครับผมสำหรับกาวาลอตนะครับผมคุณเด้ครับฟันไดนะครับผมหน้าตาก็เดิมๆเลยนะครับผมนี่ครับโลโก้นี้นี่ฮะกองหลังของ ที โอ ที วาย นะครับผมนี่ก็จะเป็นโลโก้แบบนี้หรือว่าแต้มโทเค็นแบบนี้เลยนะครับที่เราเก็บกันไปครั้งที่แล้วนะครับผมเพิ่มเติมมาอีกเนี่ยนะครับผมแล้วก็จะเป็นนี่เลยนะครับโรเบอร์สันนะครับผมนะแบ็กซ้ายนะครับผมนี่เจ้าคันเซโลครับผมนี่อฟองโซเดวิดครับผมนี่ฮะแบ็คโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วรอบนี้ครับมีเจมด้วยนะครับผมมีมาอันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าตาเดิมๆเป็นอันที่คุ้นเคยกันดีนะครับผมนะที่เพิ่มมาผมคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของเจมนะครับผมที่ยังไม่เคยเห็นในปี ที โอ ที วาย นะครับอ่าประมาณนี้นะฮะ สำหรับหน้าตาของผู้รักษาประตูนะครับผมแล้วก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับหกคนนี้นะฮะที่หน้าตาคุ้นเคยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็ได้ไปเจอตรงที่เขาให้โหวตเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ข้อมูลนะครับผมนะที่ผมได้มาเนาะนะครับเขาประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็คือว่านะฮะทุกครั้งนะครับที่จะมีการออกการ์ดหรือว่าออกนักเตะปีนี้มานะครับก็จะมีลิงก์ให้เราเข้าไปโหวตนะครับผมหรือว่าให้ผู้เล่นเนี่ยนะครับผมนะจากในแต่ละทวีปหรือว่าทั่วโลกนะครับที่มีเกม FIFA Mobile เล่นนะครับเขาจะมีให้เราไปโหวตนะครับว่าเราเนี่ยนะฮะอยากที่จะให้ใครนะครับผมมาติด Team of the Year นะครับในแต่ละของในแต่ละปีนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีให้เราโหวตมาตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับกองหลังแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมแล้วก็ตำแหน่งกองกลางกองหน้าอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งที่ผมได้เข้าไปเจอมานะครับผมก็มีลิงก์ให้เราไปโหวตนะครับแต่ว่าไม่เนียนเท่าไหร่นะครับผมมันมันยังไม่ใช่ลิงก์ที่เป็น Official จากทางด้านของตัว อี เอ หรือว่าตัว FIFA Mobile นะครับผมซึ่งแต่มันทำเหมือนมากนะแต่มันจะเป็นลิงก์ให้เข้าไปโหวตคล้ายๆกับอ่าคล้ายๆกับตอนที่เราทำแบบสอบถามของอาจารย์ที่เขาให้เราทำอ่ะนึกภาพออกปะเอออะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งผมก็ไม่กล้าที่จะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้เพื่อนๆไปกดนะครับผมก็คือกลัวตรงที่ว่าถ้าหากว่ามันเป็นลิงก์ที่มันไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอ่า ไอ ดี เพื่อนๆหรือว่าอ่าอีเมลของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเสียหายได้นะครับก็เลยไม่ได้เอาลิงก์นั้นมาให้ดูนะครับแล้วก็แต่ว่าผมจะมีภาพให้ดูแทนก็แล้วกันนะครับผมนะแต่ว่าจะไม่กล้าเอาลิงก์มาวางแปะไว้ให้นะครับถ้าหากว่าลิงก์ไหนที่ไม่ชัวร์หรือว่าไม่ดีจริงๆนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับอ่าซึ่งสำหรับวันเนี่ยนะฮะผมมันจะมาจะเปิดให้โหวตก่อนเลยเนาะซึ่งสำหรับวันที่จะเปิดให้เราโหวตเนี่ยนะครับอยู่ที่วันที่ ยี่สิบ มกรานะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่ แปด มกรานะฮะอ่าถ้าหากว่าเข้านะถ้าหากว่าอ่าถ้าหากว่านักเตะปีนี้เข้านะครับหรือว่า Team of the Year เข้าเนี่ยนะฮะจะเข้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับจะมีเวลาเขาจะเก็บผลโหวตเนี่ยนะครับหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะเอานักเตะเข้ามานะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานะครับผมอันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่รู้ว่าชัวร์หรือเปล่า <laughs> เออแต่ว่าฟังหูไว้หูนะครับทุกคนนะฮะมันอาจจะมาจริงหรือไม่มาก็ได้นะครับผมอ่ะซึ่งเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับจะเก็บผลโหวตนะครับวันจะเริ่มโหวตนะครับวันที่ ยี่สิบ มกรานะครับแล้วก็เข้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งแต่อีก ห้า วันนะครับภารกิจบอลโลกเนี่ยหรือว่ากิจกรรมบอลโลกเนี่ยจะหมดลงใช่ไหมทุกคนซึ่งอันนี้เก็บวันที่จะโหวตวันที่ ยี่สิบ มกรานะครับซึ่งผมคิดว่านะมันจะต้องมีภารกิจสั้นๆมาให้เราขั้นขั้นอ่า ที โอ ที วาย นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นภารกิจอ่าบอลโลกใช่ไหมแล้วก็จบมาแล้วก็มีภารกิจสั้นๆอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะทุกคนให้เราทำก่อนที่จะมี ที โอ ที วาย มาซึ่ง FIFA Mobile ก็ทำแบบนี้มาตลอดนะครับซึ่งถ้าหากว่ามีภารกิจหรือกิจกรรมยาวๆเนี่ยมาหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็จะตัดด้วยภารกิจสั้นๆหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็จะมาเป็นภารกิจยาวๆอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็ได้ข้อมูลมาผมก็ได้รูปมานิดนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะใช่หรือเปล่านะครับผมก็จะมีอยู่สองภารกิจด้วยกันนะครับที่น่าจะเข้าต่อจากบอลโลกนะครับ นี่ครับผมสำหรับ Winter White Card นะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่จะเข้าต่อจากบอลโลกนั่นเองนะครับทุกคนนะฮะนี่ก็เป็นนักเตะรูปนักเตะคร่าวๆนะครับผม <laughs> เฮ้ยแล้วดูรูปเดมเบเล่ครับผม <laughs> นะฮะไม่รู้ว่าจะเข้ามาแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะหรือว่าเอาฮาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยครับผมนะก็จะเขียนเอาไว้ด้วยนะครับผม Ultimate Team นะครับสองพันยี่สิบสามนะนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นของ mobile นะทุกคนน่าจะเป็นของ mobile นะฮะนี่ครับ FIFA Winter White Card นะฮะผมแต่ว่าผมได้มาแค่รูปเดียวนะครับผมก็จะเป็นนักเตะตำแหน่งคร่าวๆเฮ้ยเชื่อละผมคิดว่าน่าจะมั่วนะเชลินี่เชลินี่น่าจะเป็นตำแหน่งกองกลางนะครับผมแต่นี่มาเป็นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม เว้ยทุกคน <laughs> ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะเออน่าจะไม่ใช่นะครับผมนี่เจดอนซันโชด้วยนะฮะซึ่งก็มีอยู่หลายครั้งนะที่ ซึ่งก็มีอยู่หลายครั้งนะครับที่เราได้เจอข้อมูลแบบไม่ไม่น่าจะจริงนะเอออะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับผมมา สำหรับสำหรับภาพต่อมานะครับผมก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับภารกิจนี้ฮะ Trident นะครับถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะฮะนี่เลยครับผมก็จะเป็นโลโก้แบบนี้เลยนะครับคล้ายๆตีศูนย์นะครับตรงกับชื่อตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับฮะนี่ครับผมก็จะมีในแต่ละลีกเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะนี่ก็เป็นนาโปลีเนาะนะครับผมแล้วก็แมนซิตี้นะครับผมซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับซึ่งเขาก็แค่บอกว่าอ่ามีนักเตะปีนี้นะครับนี่ Trident นะครับผมแต่ว่าค่าพลังเนี่ยมันเยอะเกินที่น่าจะเข้านะครับผมผมคิดว่าน่าจะยังไม่เข้าตอนนี้นะครับผมดูจากค่าพลังแล้วเนี่ยนะฮะเพราะว่าตอนนี้พวกเรายังอยู่กันที่หนึ่งร้อยแปดกันอยู่เลยนะครับหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้านะครับน่าจะไม่ใช่อันนี้หรอกนะครับนี่ฮะสำหรับรูปเพิ่มเติมก็จะมีอันนี้ก็เป็นทางด้านของอาริกาสเปนนะครับผมแล้วก็มีนี้ด้วยนะครับอิตาลีนะครับโอ้โหสามภาษานี้เลยครับผม <laughs> น่าใช้มากๆนะครับผมโอ้โหบาซ่าก็ไม่เบานะครับผมนี่ฮะมีเลวานด้วยครับเป็นหัวหอกนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับตรงนี้ครับผมมีอีกหนึ่งรูปครับผมนะนี่ฮะน่าจะเป็นตำนานของชุดอ่าเอซีมิลานเนาะทุกคนนะครับนี่ก็เป็นนาเบกนะครับผมนะน่าจะเป็นเอซีมิลานนะครับเพราะเพราะว่าสามคนนี้นี่เคยอยู่เอซีมิลานทั้งนั้นเลยโรนัลดินโญ่นะครับกาก้าแล้วก็เดวิดเบ็คแฮมนั่นเองครับผมนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคลิปวันนี้นะฮะก็จะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเนาะอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นการคาดเดานะครับผมนะแล้วก็เป็นการคาดการณ์นะครับอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับผมแล้วก็ยังไงนะครับผมแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าหากว่าผมผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ